สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติผลัดกันชมครับ มาพบกับอาจารย์นั้นต้องมีทีเด็ด วันนี้จะพามาพบกับสุดยอด เอส ยู วี เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เจ้า Porsche Macan นะครับ เจ้า Porsche รุ่นนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะได้เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ แต่วันนี้อาจารย์ได้มาพร้อมกับเงื่อนไขและราคาพิเศษ คือรุ่น Macan S เครื่องดีเซลเทอร์โบ สามพัน ซีซี นะครับ แรงเนี่ยแรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ต้องบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี Compact ที่เป็นเครื่องดีเซล ประหยัดและวิ่งแรงเลยทีเดียว เจ้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับ เป็นรถใหม่ค้างสต็อกนะครับ ออกมาเมื่อปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ แกะกล่องซิงซิงยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่เรื่องเงื่อนไขและราคานั้น เป็นที่เย้ายวนใจนัก เพราะว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ย ตกแต่งรอบคันด้วยชุดแต่ง เอ็ม แซด Speed ซึ่งต้องบอกว่าชุดแต่งนั้นประกอบไปด้วยกันชนหน้าหลังสเกิร์ตข้างซ้ายขวา แม็กขอบ ยี่สิบสอง นิ้ว แค่แม็กก็เป็นแสนแล้ว เบาะภายในตัวรถนี่นะครับ ก็เป็นเบาะหนังสีแดงเบาะไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทาง หลังคาแก้วพาโนรามิก เอาว่าเต็มเต็มเพียบเพียบ ราคาตอนนั้น เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านสามนะครับ แต่วันนี้อาจารย์มานำเสนอขอเจ้าของโชว์รูมให้ลดพิเศษไปอีก หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ปัจจุบันเจ้านี้ราคาคันนี้เหลือเพียง หก ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รีบติดต่อหาอาจารย์มาทันทีเลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง ช้าหมดพลาดโอกาส แล้วจะต่อว่าอาจารย์ไม่ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ